เส้นสมรสหรือเส้นแต่งงานบนลายมือที่มีความสุขมันเป็นยังไงนะฮะคลิปนี้มีคำตอบครับสวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านสำหรับในวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของเส้นสมรสนะฮะหรือเส้นแต่งงานบนลายมือ บางคนถามว่าเราดูกันแบบไหนมันจะดีหรือไม่ดีให้ท่านผู้ชมนะครับลอง แบมือขึ้นมาแล้วพลิกฝ่ามือนะครับมาบริเวณสันมืออย่างนี้นะฮะ จะข้างซ้ายก็ได้จะข้างขวาก็ได้เส้นสมรสเนี่ยนะครับเขาจะอยู่เหนือบริเวณเส้นหัวใจและจะอยู่บริเวณ ปลายโคนนิ้วก้อยเส้นสมรสที่มีความสุข นะครับจะต้องเป็นเส้นที่คมชัด สวยนะครับแล้วก็ไม่ขาดช่วงบนเส้นนะครับจะต้องไม่มีเกาะ นะหรือไม่มีโซ่นะครับรูปเกาะรูปโซ่เนี่ย อยู่บนเส้นคนไหนนะฮะที่ลองพิจารณาในเบื้องต้นแล้วนะครับพบว่าเส้นมีลักษณะดังกล่าวนะเป็นเส้นที่คมชัดสวยนะครับแล้วก็ไม่ขาดช่วงไม่มีเกาะไม่มีโซ่เนี่ยขอทำนายว่าคุณนะครับจะได้พบ คู่แต่งงานนะครับที่เป็นคู่แท้ของคุณนะฮะแต่งงานแล้วจะมีความสุขอยู่กินกันแบบยืดยาวนะครับไม่ใช่ว่าแต่งกันไปแล้วก็เลิกกันไปอันนี้คือจุดแรกเลยที่จะแนะนำให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูกันนี่ตัวอย่างที่สองนะครับ พบว่าบริเวณเส้นสมรส <coughs> มีเส้นที่คมชัดสวยเด่นชัดเลยเนี่ย สองเส้นเลยไม่ใช่คุณมีแฟน พร้อมกันสองคนแต่อย่างใดนะฮะแต่หมายความว่าคุณเนี่ยนะครับจะได้พบคู่แท้อยู่กินกันเนี่ย แต่งงานฉันผัวเมียกันเนี่ยนะฮะครั้งแรกอยู่กินกันไปแบบมีความสุขเลยเป็นคู่แท้นะครับแต่ว่า คู่ของคุณเนี่ยอาจจะ เจ็บป่วยเสียชีวิตนะครับหรืออุบัติเหตุเสียชีวิตแล้วคุณก็จะมีความรักครั้งใหม่เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งคนที่เข้ามาใหม่เนี่ย ก็ถือว่าเป็นคู่แท้ของคุณอีกเช่นกันเป็นคนที่เมื่อคุณแต่งงานอยู่ด้วยแล้วคุณจะมีความสุขนะฮะชีวิตคุณจะไม่ลำบากนะครับเรียกว่าคุณเนี่ยมีคู่แท้สองครั้งนั่นเองนะครับจากตัวอย่างนะครับดังภาพนี้ แบบที่หนึ่งแบบที่สองแล้วก็แบบที่สามเรามาดูที่ว่ามันแตกต่างยังไงดูเส้นแรกก่อนเลยนี่แบบที่หนึ่ง นะครับคนที่มีเส้นสมรสเนี่ยคนเนี้ยนะครับเส้นสมรสเขาจะอยู่ใกล้กับเส้นหัวใจมากที่สุดเลยความหมายก็คือพบคู่ชีวิตของเขาเนี่ยอายุตั้งแต่อายุยังน้อยเลยเป็นคนที่แต่งงานเร็วนะฮะมีคู่มีสามีมีภรรยานะครับตั้งแต่อายุยังน้อย แบบที่สองนี้อันนี้ก็คือคนที่แต่งงานนะครับอยู่ในช่วง กลางคนอาจจะอายุประมาณ สามสิบห้าไปแล้วนะครับคุณจะพบคู่แท้แล้วก็จะได้แต่งงานกันนะครับอยู่กินกันอย่างมีความสุขอันนี้ตัวอย่างที่สามก็คือเส้นเนี่ยอยู่ไกลจากเส้นหัวใจมากที่สุดเลยสำหรับคนคนนี้นะครับอาจจะได้พบคู่แท้นะครับหรือได้แต่งงานเนี่ยเมื่ออายุเลยวัยกลางคนไปแล้วนะครับหรืออายุประมาณ สี่สิบ อัพไปแล้ว จากตัวอย่างลายมือนี้คนคนนี้นะครับมีเส้นสมรสเนี่ย หลายเส้นความหมายก็คือคนคนนี้นะครับเป็นคนที่ ค่อนข้างที่จะรักง่ายหน่ายเร็วนะฮะคบคนเยอะนะครับเป็นคนอ่อนไหวต่อความรู้สึกเนี่ยชอบคนง่ายนะฮะคบแล้วก็เบื่อคบแล้วก็เบื่อคบพอไม่ใช่ก็เลิกแต่ดวงของคนที่มีเส้นลักษณะแบบนี้นะครับเขาจะพบคู่แท้ก็คือหลังจากวัยสี่สิบอัพไปแล้วนะฮะ ตรงนี้นะครับแต่ว่าระหว่างทางเนี่ยนะครับคบเลิกคบเลิกเป็นอย่างนี้อยู่เรื่อยๆเลยจากตัวอย่างนี้เขาจะมีเส้นสมรสที่ชัดเจนเด่นชัดอยู่หนึ่งเส้นนะครับแล้วบริเวณเหนือเส้นสมรสของเขาเนี่ยจะมีเส้นที่ตีขนานคู่กันมาแต่เป็นเส้นแบบปะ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 นะฮะให้พึงระวังเลยว่าคุณกำลังจะถูกนอกใจจากคนรักของคุณหรืออาจจะมีมือที่สามเข้ามาทำให้คุณเนี่ยเกิดความระหองระแหง แคลงใจกันอยู่ตลอดนะครับชีวิตของคุณที่มีเส้นแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะเป็นคนวิตกกังวลนะครับแล้วก็หวาดระแวงนะครับอยู่ตลอดเลยบางทีนะครับถ้าเกิดคบคบง้อๆกันเนี่ยไม่สำเร็จเนี่ยอาจจะต้องถึงขั้นเลิกลากันเลยสำหรับคนที่มี เส้นแบบนี้นะฮะคราวนี้นะฮะเพื่อนๆลองดูตัวอย่างนี้ สำหรับคนคนนี้นะครับเส้นสมรสเนี่ยของเขานะฮะ วิ่งมาแตะกับเส้นอาทิตย์นะฮะเจ้าของชะตาเนี่ยเขามีเส้นอาทิตย์นะครับเกิดขึ้นเป็นเส้นที่สวยงามเลยทีเดียวความหมายก็คือคุณนะครับจะได้คู่สมรสที่มีหน้ามีตาทางสังคม มีเกียรติมีศักดิ์ศรีแล้วก็เป็นคนที่มีค่อนข้างมีฐานะดีนะฮะนอกจากดูแลคุณให้อยู่แบบสุขสบายแล้วเขานะครับ อาจจะจะดูแลถึงครอบครัว พ่อแม่พี่น้องคุณอีกด้วยพูดง่ายๆคือคุณได้ คู่ที่ดีมากๆเลยนะฮะสำหรับคนที่มีเส้นสมรส วิ่งไปแตะกับเส้นอาทิตย์แบบนี้นะฮะทางตรงกันข้ามเลยนะครับถ้าใครมีเส้นสมรสที่โค้งลงแล้ววิ่งมาตัดเส้นหัวใจแบบนี้เจ้าของดวงชะตาเนี่ยมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องหย่าร้างกันสูงเลยทีเดียวเพราะว่าต่างคนเนี่ยต่างเหตุผลนะครับคบกันคุยกันแล้วไม่ค่อยเข้าใจกันหรือไม่ก็ทำให้ เจ้าของมือเนี่ยนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยจนต้องพักรักษาตัวนะครับอยู่ล่ำไปเลยทำให้ชีวิตคู่ชีวิตการครองเรือนครองรักของเขาเนี่ยนะครับอาจจะไม่ราบรื่นเพราะว่าคุณเนี่ยจะต้องเสียเวลานะครับอยู่ในการที่จะรักษาโรคภัยไข้เจ็บของเขาอยู่ล่ำไปนั่นเองนะครับสำหรับเส้นสมรสของใครนะครับที่บริเวณต้นเส้นเนี่ยนะครับ เป็นเหมือนสองเส้นแล้วมารวมกันนะครับแล้ววิ่งไปเป็นเส้นเดียวแบบนี้คุณกับคนรักเนี่ยนะครับอาจจะต้องมีเกณฑ์ที่จะต้องห่างไกลกันนะต้องแยกกันอยู่นะครับบางคนอาจจะต้องไปทำงานต่างที่ต่างทางแต่ตอนบั้นปลายของชีวิตเนี่ยนะครับเขาก็ได้มาอยู่ด้วยกันนะคือลักษณะแบบเนี้ยเหมือนต่างคนต่างแยกย้ายไปทำงานกันแต่สุดท้ายก็ยังรักกันนะฮะและกลับมาอยู่ด้วยกันแต่ในทางตรงข้ามกันนะฮะถ้าคนที่มีเส้นลักษณะสำหรับต้นเส้นเนี่ยเป็นเส้นเดียวแล้วแตกปลายออกไปเป็นเหมือนง่ามหนังสติ๊กแบบเนี้ย มีเกณฑ์ที่จะแยกจากกันนะครับ ต่างคนต่างไป ชีวิตคู่ของคุณเนี่ยบางทีอาจจะต้องถึงขั้นหย่าร้างเลิกลากันเลยทีเดียว คนที่มีเส้นสมรสนะฮะแล้วถูกเส้นพุทธเนี่ย วิ่งตัดเส้นสมรสทำนายว่าคุณเนี่ยมีดวงตั้งอาจจะเป็นไม้ขันหมาก ตั้งแต่เริ่มเลยนะฮะเป็นชีวิตที่น่าเห็นใจเป็นอย่างยิ่ง ยังไม่ทันได้อยู่กินด้วยกันเลยนะฮะคู่ที่จะมาแต่งงานกับคุณเนี่ย ดัน ประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตซะก่อน หรือมีเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับที่จะต้องทำให้เกิดการแต่งงานนั้นยกเลิกไปสำหรับคนไหนนะครับที่เส้นสมรสเนี่ยแล้วมีเกาะ ขึ้นอยู่บริเวณเส้น นะครับถ้าเป็นเกาะเล็กๆเนี่ย ก็ทำนายไปว่าคุณนะครับอาจจะไปรักไปชอบคนที่มีเจ้าของอยู่แล้ว คุณอาจจะไม่รู้ตัว เขาอาจจะมาหลอกคุณว่าเขาอ่ะยังไม่มีแฟนยังไม่ได้แต่งงานยังไม่ได้มีครอบครัวนะครับแต่จริงๆเนี่ยเมื่ออยู่ไปสักระยะหนึ่งนะฮะคุณก็จะจับความผิดปกติได้ แล้วก็จะรู้ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับบางทีอาจจะทำให้คุณเนี่ยถอนตัวยากเหมือนกัน เพราะว่ารักเขาไปแล้วนะครับทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยเป็นทุกข์อยู่ตลอดเลย เพราะว่าคุณไปรักคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเส้นสมรสใครเนี่ยมีเกาะใหญ่ๆเกิดขึ้นบริเวณเส้นเลย ชีวิตคู่ของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะวุ่นวายนะฮะทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่เรื่อยๆเลยนะครับมีเหตุที่ทางต้องทำให้ปะทะคารมปะทะฝีปากกัน ถ้าทนไม่ไหวก็สุดท้ายก็ต้องเลิกลาจากกันไป สัญลักษณ์สุดท้ายนะครับบนลายมือเกี่ยวกับเรื่องของเส้นสมรส สังเกตตรงคนนี้นะฮะคนนี้เนี่ยมีรูปดาวนะครับหรือรูปกากบาทเนี่ยอยู่บริเวณเนินศุกร์ ความหมายก็คือคุณเนี่ยจะได้คู่ชีวิตนะครับเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณค่อนข้างจะเยอะเลย ทั้งหญิงทั้งชายนะครับลักษณะเดียวกัน หรือถ้าตีความอีกอย่างหนึ่งก็คือคุณนะครับอาจจะถูกจับคลุมถุงชนนะฮะคุณอาจจะไม่ได้รักคนคนนี้นะครับแต่ครอบครัวของคุณเนี่ยอยากให้แต่งงานกับคนคนนี้นะครับสุดท้ายก็ต้องแต่งงานกับคนที่ถูกเลือกโดยครอบครัวของคุณเป็นไงบ้างครับ เส้นสมรสที่ผมนำมาเสนอนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูแบบต่างๆคุณนะครับมีลักษณะเส้นสมรสแบบไหนนะฮะ แล้วการทำนายเนี่ยนะครับตรงหรือเปล่านะครับคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เป็นความรู้ที่เราจะแลกเปลี่ยนกันนะครับผมก็ว่ากันไปตามตำรานะฮะ สำหรับวันนี้นะครับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากท่านผู้ชมนะฮะกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะฮะแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ